เงินทุกบาทไว้รักษาลูก ลูกชายหูหนวกตั้งแต่หนึ่งขวบ เป็นที่สนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ลงสมัครผู้ว่ากทมขวัญใจแฟนๆค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นเคยทำงานรับใช้บ้านเมืองมาอย่างต่อเนื่อง แถมเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วด้วยค่ะ เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับเขาคนนี้ซึ่งเป็นที่รักของใครหลายๆคน ด้วยความที่ค่อนข้างเป็นกันเองและเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง จากที่เราได้เห็นช่องทางของโซเชียลไปบ่อยว่าเจ้าตัวนั้นมักจะออกไปพูดคุยกับหลายๆคน ด้วยท่าทีที่น่าเข้าหา ก่อนหน้านี้ยังรับหน้าที่ในกระทรวงอีกด้วย ซึ่งใครก็ต่างมองว่าเขาเป็นนักการเมืองที่ดูสตรองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ น้อยคนนักค่ะจะรู้ว่าชีวิตส่วนตัวของเขาคนนี้เจอเรื่องราวมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของลูกชายสุดที่รักอย่างแสนปิติ ที่ไม่เหมือนคนอื่นตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ได้ยินนะคะทำให้ต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร รวมไปถึงการเรียน ซึ่งคุณพ่ออย่างคุณชัชชาติพยายามเรียนรู้ไปพร้อมกับลูก และปรับตัวในหลายเรื่อง ให้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข และสะดวกที่สุด ที่ผ่านมาพยายามทำทุกทางเพื่อให้ลูกชายดีขึ้นเรื่อยๆ ยอมใช้ทุนที่มีอยู่ส่งลูกรักษาไกลถึงออสเตรเลีย แล้วก็ได้ให้ชีวิตอยู่ที่นู่นเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันเรียกว่าบุตรชายดีขึ้นมากๆ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยฟังเป็นหลัก และเริ่มพูดได้บ้างแล้ว นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะ